สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาใหญ่และชื่นชอบกันตัวนกเขาใหญ่ทุกคนครับผม วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับลุงพนธ์ครับผม ลุงพนธ์ก็ สิมาพาพี่พาน้อง เฮ็ดครืนดักนกเขาล่ะครับสิเฮ็ดแบบละเอียดเลยแบบเริ่มตั้งแต่ ดัดห่วงครับ เริ่มแต่ดัดห่วงเฮ็ดแนวดัดห่วงเฮ็ดจั่งใด พอดีมี FC คอมเมนต์เข้ามาครับ โทรศัพท์เข้ามานำก็อยากเฮ็ด ครืนใส่ลองเบิ่งว่าซั่น ให้ลุงพนธ์เฮ็ดคลิปแบบละเอียดให้แหน่ว่าซั่น วันนี้ลุงพนธ์ก็เลย มาพาพี่พาน้องเฮ็ดล่ะครับผม สิเริ่มตั้งแต่เฮ็ดไอ้ ที่ดัดห่วงล่ะครับ อีหลีแล้วของลุงพนธ์ก็มีอยู่แล้วล่ะครับที่ดัดห่วง แต่ลุงพนธ์ก็สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับ คลิปชุดนี้ สิเป็นการเฮ็ด แบบละเอียดสิแบ่งเป็น แต่ละ EP ไปครับผม ครับ EP แรกก็สิเริ่มต้นตั้งแต่เฮ็ดไอ้แนวดัดห่วงนี่ครับ จักสิจบ EP ใดแล้วครับก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง มา เริ่มต้นเฮ็ด แนวดัดห่วงกันเลยครับผม ไปเฮ็ดกันครับ ครับสำหรับการ เฮ็ดไอ้แนวดัดห่วง ขึ้น ห่วงใหญ่ สิใช้ เหล็กขอบล้อรถที่เราใส่เฮ็ดพะเนียดนี่ครับเป็นสิเฮ็ดเป็นห่วงใหญ่ ส่วนตัวน้อยเราสิใช้ลวดสแตนเลส 0.6 มิลนี่ครับที่เราเฮ็ดหลักขึ้นนี่ครับ เอามาเฮ็ด ไปเลิกพอสมควรล่ะ ทีนี้เราก็จะมาตัดออก ครับหลังจาก ที่เรา ฝังหลักแกนหูใหญ่เรียบร้อยแล้วทีนี้มาเฮ็ดแกนหูน้อย ลวดสแตนเลส ขยับ ค่อยๆเจาะขยับเข้าไปเรื่อยครับ เจาะยาวบ่ได้มันสิงอ งอละหน่อยหนึ่ง แล้วก็จะมาตัดออก บ่ซูมเลย กล้องบ่ค่อยซูม เป็นลักษณะนี้ครับ ยังสูงอยู่บัดทีนี้เราก็เอาค้อนมาเคาะลงให้มันได้ ก็ปรับระดับให้ได้ ให้มันโผล่มา ประมาณ 2-3 มิล 2 มิลก็ ประมาณนี้ครับ เป็นอันว่าเรียบร้อย เดี๋ยวเราสิมาลองดัดเบิ่งครับ ครับ ลอง <coughs> มาลองดัด กล้องก็บ่ค่อยซูมพี่น้อง ลุงพลใส่ลวดสแตนเลสครับเฮ็ดเป็นห่วงมัน ลวดสแตนเลสขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.3 มม.ครับผม เป็นสแตนเลสแข็งครับ บ่แม่นลวดดักหนูเด้นี่สแตนเลสแข็ง สิดัดให้พี่น้องเบิ่ง เห็นชัดบ่น้อ ดัดไปลักษณะนี้ครับ แล้วแต่คนถนัดมือซ้ายมือขวา แล้วลุงพลถนัดมือขวา แต่ว่าใส่มือซ้ายเป็นตัวหมุน มือขวาเป็นตัวประคองลวด ห่วงของลุงพลเป็น ห่วงแบบสองชั้นครับ ต้องเฮ็ดชั้นเดียวแล้ว เวลารูดแล้วมันติด ก็เลยเฮ็ดสองชั้น ครับเรียบร้อยหนึ่งอัน ออกมาจะเป็นลักษณะนี้ครับ เป็นห่วงลักษณะนี้ เลข8นี่มาดัดอันต่อไป ก็สิดัด ไปเรื่อยๆครับ นิ้วชี้ประคองไป ลุงพลสิดัด ตัวน้อยก่อนแกนน้อยก่อนแล้วค่อยดัดแกนใหญ่ แต่ก่อนดัดแกนใหญ่ก่อน มันบ่ค่อยสนิท ครับ เป็นอันว่าได้อันที่สอง มันเป็นลักษณะนี้ ครับเฮ็ดให้เบิ่งส่ำนี้เดี๋ยวลุงพลสิตัดออกมาบัดนี้ ตัดออกมา ตัดออกมาให้พี่น้องเบิ่งเป็นห่วง ห่วงมันน้อยตัดยากจักหน่อยล่ะครับ ตาก็บ่ค่อยดี ข้อสำคัญคีมต้องคมล่ะครับ หลุดมือฟงดงแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับหาบ่พ้อละ ตาผู้เฒ่า ครับ สิได้มาเป็นลักษณะนี้ ว่าคือบ่ซูม ห่วงเลข 8 น้อยครับ ประเภทว่าติดนกนี่ ติดเล็บ ติดก้อย ติดนิ้ว ติดนิ้วก็อยู่ รุ่นนี้เป็นอัปเกรดใหม่แล้วครับ แต่ก่อนลุงพลใส่ห่วงทองเหลือง เริ่มใส่ตั้งแต่สมัยนั้นทองเหลือง 0.6 เบอร์ 23 ก็โอเค ก็ติดอยู่ครับ แต่ว่า FC ที่ซื้อไปใส่ เขาว่ามันหลุด คันไปเอาซ่านี่หลุด ถัดมาก็มาใส่เบอร์ 25 ก็ยัง ก็ติดดีขึ้นกว่าเก่า ก็ยังหลุดอยู่ ก็เปลี่ยนมาเป็นสแตนเลส เพราะตอนแรกๆ ลุงพลหาแหล่งซื้อบ่ได้ครับ สแตนเลส สแตนเลสเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.3 มม. นี่หาแหล่งซื้อบ่ได้ มีอยู่ในบ้านเฮาครับ แต่ว่าแพงครับ เม็ดหนึ่งตกเม็ดละ 100 กว่าบาทครับ มันแพงโพด อันนี้สั่งจากต่างประเทศครับ สั่งจากอินโดนีเซียครับ อยู่ดีขึ้นตัวนี้ติดเลย ขอให้ย่างผ่านครับ อันใดผ่านแล้วบ่มีหลุด ติดไวปานหยัง มื้อนี้ก็คุยกับ FC ทางอำเภอนาดูน โดนเติบ เพิ่นบอกถืกใจคัก ครืนรุ่นนี้ เพิ่นก็สั่งมาอีกสองชุด ส่งให้เพิ่นแต่มื้อวานนี้ ของก็ฮอดมื้อนี้ล่ะ ก็แจ้งข่าวมา สั่งไปจั่ง สั่งไปก็บ่ได้ใช้บ่พอคาว อาจารย์เพิ่นว่าซั่น มีแต่คนมาญาดเอา <laughs> ผู้เคยสั่งก็สั่งเอาใหม่ซะว่าอันนี้ให้ซะว่าซั่นว่า ครับ น้อยแฮง คันหล่นแล้วก็เรียบร้อย หาบ่พ้อ ครับ สำหรับคลิปนี้ลุงพลก็สิขอจบไปส่ำนี้แหละครับผม สำหรับ EP แรก EP แรกการเฮ็ดที่ดัดห่วง แล้วก็ดัดห่วงครืนให้เบิ่ง จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆล่ะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไปส่ำนี้เนาะ โชคดีมีเงินใช้ อยู่ดีมีแฮงสู่คู่ทุกคนครับผม สวัสดีครับ